เชื่อไหมเคยมีคนถามว่าหยิบไพ่แรนดอมยังไงให้ได้ไพ่ดีตลอด มันไม่ดีตลอดนะคะทุกคน บางทีเนี่ยหยิบมามันก็มีทั้งดีแล้วก็ทั้งไม่ดี คือถ้ามันดีอย่างเดียวเดี๋ยวเราก็ไม่ต้องระวังอะไรในชีวิตใช่ไหมมันไม่มีหรอก มันมีทั้งดีและไม่ดีปนกันไป อย่างเช่นชุดเนี้ยที่จะหยิบเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะลองหยิบแบบแรนดอมให้ดูนะคะ คือคนที่พร้อมจะฟังเนี่ย คุณก็ต้องพร้อมรับทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ต้องระวัง ถูกไหมคะ การดูดวงเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีดวงใคร ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าดีทั้งหมดก็ไม่ต้องดูดวงแล้วก็คือ happy ending แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองหยิบ อันนี้ อุ๊ย ไพ่ใต้สำรับนี่ก็ทายได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Wheel of Fortune นะ หมายถึงโชคลาภ เดี๋ยวจะลองอันนี้ อันนี้ว่างมือเดียว เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวจะลองตัดขึ้นมาเลย จะลองตัดแล้วก็หยิบขึ้นมาเลยนะคะว่าไพ่ใบต่อไปของคุณจะเป็นไพ่อะไรวันนี้เอามือ เอามือถือวิดีโอไม่ค่อยถนัด แต่ว่าไม่เป็นไร เป็นธรรมชาติ อ่ะ คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นเนี่ยหมายความว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภเร็วๆนี้ และจะมีเรื่องอะไรอีกที่คุณต้องระวัง อันนี้เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้า ก็คือการเหาะอยู่นะคะ ก็เหมือนการเดินทางก็ได้ อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการเดินทางที่มันเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือแม้กระทั่งไปเที่ยวอะไรก็ตาม คุณก็ยังคงต้องทำงานอยู่ลักษณะอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ไพ่อันนี้ขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเรื่องงานติดต่อเข้ามา หรือมีงานแบบตกลงตอบรับ หรือมีข่าวคราว เกี่ยวกับเรื่องงานหรือข่าวคราวจากทางไกลก็ได้นะคะ อาจจะเหนื่อยเรื่องงานหน่อย แต่ก็จะประสบความสำเร็จดี อ่ะเดี๋ยวลองตัดใบสุดท้าย อีกใบหนึ่ง อ่ะดูซิเป็นยังไง อืม อ่ะใบสุดท้ายนะคะ อ่ะอันนี้ไพ่เด็ก เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ ไพ่เด็กถือเหรียญในหลายครั้งที่ที่อาจารย์เปิดขึ้นมานะคะ หลายคนที่ได้ไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ มักจะได้ได้โชคได้ลาภหรือได้ทรัพย์นะคะ แบบฟลุกๆ เมื่อกี้ใบแรกบอกจะได้โชคจากการเสี่ยงโชค แล้วก็จะได้ อ่า เรื่องงาน จะมีโชคสองเรื่อง เรื่องงานกับเรื่องเงิน เรื่องความรักยังไม่ขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ย ถ้าจะทายเรื่องความรักก็ทายได้ อย่างเช่นแบบว่า คุณ คุณอาจจะเปิดโอกาสใหม่ๆ เรื่องความรักให้กับตัวเองนะคะ ใครที่เคยปิดกั้นเรื่องความรักหรือไม่เปิดใจหรือไม่อะไรเนี่ย มันจะถึงเวลาที่คุณอยากจะเปิดใจละ ลักษณะอย่างนั้นนะคะ ก็อาจจะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจได้ในช่วงนี้สำหรับคนโสด คนที่มีแฟนอยู่แล้วก็นะคะ อาจจะได้โชคลาภจากคนรัก เล็กๆน้อยๆ โชคลาภหรือของขวัญเล็กๆน้อยๆก็ได้ ส่วนอันนี้เนี่ยเด็กถือเหรียญก็หมายถึงเด็กมีโชค คนที่จะได้รับทรัพย์ รับโชครับมรดก ก็มักจะได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ก็เป็นไพ่ที่โชคดีเรื่องการเงินค่ะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงของคุณจะนำโชคลาภมาให้ด้วยนะคะ สัตว์เลี้ยงเด็กบริวารนะคะ จะนำโชคลาภมาให้ด้วย ใครที่แบบว่าอยากจะหา อยากจะเสี่ยงโชคอะไรเงี้ย ก็ลองดูจากเด็กสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือบริวารเด็กในบ้านนี้ก็ได้นะ จะนำสิ่งดีๆมาให้ จบแล้วสามใบ เอาอีกใบหนึ่งไหมคะแถม ที่วันนี้วันนี้แบบว่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะอัดคลิปเลยนะคะก็คือแบบ เออเอาซะหน่อยซะหน่อยเอาอีกใบหนึ่ง ยังไม่มีไพ่เสียเลยมีแต่ไพ่ดีอะวันเนี้ย เออเมื่อกี้พูดเรื่องความรักนะคะไพ่ หนึ่งถ้วยก็เกิดขึ้นหนึ่งถ้วยก็หมายถึงการเริ่มต้นเรื่องความรักหรือความรักใหม่ข่าวดีเรื่องความรัก จริงๆแล้วภายในสามวันนี้เดี๋ยวจะมีคนนำข่าวดีมาให้คุณถ้าคุณรอการติดต่อจากคนรักหรือความรักคนรักทางไกลอะไรอยู่นะหรือไม่ทางไกลก็ได้คนรักอะค่ะรอคำตอบรออะไรอยู่นะคะ จะได้คำตอบที่เป็นแบบ say yes นะคะจะเป็นคำตอบที่แบบ สำเร็จสมหวัง ใครยังโสดจะได้พบรักพบคนถูกใจ ใครมีแฟนแล้วมีปัญหากันก็ ความรักจะราบรื่นขึ้นดีขึ้น ได้เริ่มต้นใหม่สมมติว่าแฟนทำตัวไม่ค่อยดีจู่ๆก็ปรับปรุงตัวเป็นคนดีขึ้นมาแบบเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดีมากเลยดีมากเลย ยินดีที่ได้เจอกันใครที่ผ่านมาเห็นไพ่ ชุดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวาสนาของคุณทำให้คุณเนี่ยได้เลื่อนมาเจอบางครั้งโลกนี้มันก็ไม่มีเรื่องบังเอิญหรอกนะคะ มันต้องเกี่ยวข้องนะถึงจะได้เจอกัน พิมพ์คำว่ารับคำทำนายที่ดีแล้วก็ฝากด้วยนะคะก่อนจากกันไปฝากคลิปซีรีส์ด้วยนะคะตอนนี้มีซีรีส์ชุดใหม่ล่าสุดแล้วนะคะก็คือไพ่คำทำนายนะคะพิเศษอาจารย์เปิดเอาไว้ทั้งหมดห้าชุดนะคะใครอยากซื้อคลิปนะคะหนึ่งร้อยบาทให้เลือกได้หนึ่ง หนึ่งคลิปหนึ่งจากห้านะคะเป็นการเลือกเองชื่อว่าชุดเลือกไพ่ตามวาสนานะคะใครอยากเลือกแบบเสียตังค์นะคะหนึ่งร้อยบาทก็ติดต่อมาแล้วกันนะคะแล้วก็ขอติดต่อขอคลิปที่น้องแอดมินคลิปห้ามเปิดเผยห้ามเผยแพร่นะคะเฉพาะคนที่ดูเท่านั้นเฉพาะคนที่มีวาสนาต่อกันเท่านั้นนะคะใครอยากดูแบบเสียตังค์ดูฟรีบ่อยแล้วเบื่อแล้วก็ลองมาซื้อคลิปอาจารย์ดูนะคะ